สวยสง่างามมากค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะคมชัดลึกอวอร์ดค่ะขอบคุณคณะกรรมการทุกๆคนนะคะรางวัลนี้เป็นเกียรติกับชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งมากๆจริงๆค่ะ เบลขออนุญาตเล่าถึงชีวิตของเบลนิดนึงแล้วกันนะคะอาจจะยาวนิดนึงแต่จะพยายามกระชับค่ะ ก็ ชีวิตในวงการของเบลนะคะมันไม่ได้มาแบบสวยหรูหรือว่าโรยมาด้วยกลีบกุหลาบค่ะถ้าเปรียบเป็นม้าแข่งเบลก็เหมือนเบลไม่ใช่ตัวเต็งเลยอะค่ะเบลต้องลุ้นทุกสนามว่าแบบเบลจะได้ลงแข่งหรือเปล่าสนามนี้เราจะได้แสดงฝีมือให้คนเห็นไหมคือมันเป็นแบบนั้นมาตั้งตอนเริ่มต้นนะคะคือเบลไม่ใช่เบลที่ทุกคนเห็นว่ามีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รักอย่างที่ทุกคนเห็นกันทุกวันนี้ ตอนแรกที่เบลเข้าช่องมาเบลเป็นเด็กฝึกเบลต้องนั่งรถตู้จากธรรมศาสตร์รังสิตนะคะเข้ามาที่ช่องสามพระรามสี่ เป็นเวลาหลายวันต่อสัปดาห์ค่ะเพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็รอโอกาสนะคะจนได้ละครเรื่องแรกค่ะเบลไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเป็นนางเอกแต่ว่าเบลเป็นนางร้ายค่ะในเรื่องรอยมารนะคะตั้งแต่ปีห้าสี่ และหลังจากนั้นก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นนางรองละครเย็นนะคะเรื่องตะวันยอดรักค่ะก็ทั้งสองเรื่องเป็นของอปิ่นทีวีซีนนะคะขอบคุณที่ให้โอกาสแรกกับเบลค่ะ จนเบลได้ ขึ้นมาเป็นนางเอกนะคะละครหลังข่าวเรื่องแรกก็คือเรื่องพรพรหมอลเวงนะคะของพี่ตู่ปิยวดีแล้วก็สุภาพบุรุษจุฑาเทพคุณชายพุทธิพัฒน์เรื่องนี้ของพี่แหม่มเบลก็ cast อยู่เป็นปีเหมือนกันนะคะกว่าจะได้บทกรองแก้วค่ะแล้วหลังจากนั้นผู้จัดหลายๆท่านก็ได้ให้โอกาสเบลเรื่อยมานะคะตั้งแต่เรื่องลูกทาสเพลิงฉิมพลีพบรักปดิวรัตดาวิมานเมขลาจนมาเพลิงบุญค่ะก็เป็นละครดราม่าเข้มข้นนะคะซึ่งปีนั้นก็เรื่องนี้ได้เรตติ้งอันดับหนึ่งของช่องสามเรื่องนี้ถ่ายพร้อมกับบุพเพสันนิวาสค่ะของพี่หน่องนะคะซึ่งได้มาออนปีหกหนึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของเบลเลยที่เบลได้มาเป็นอเจ้าของทุกคนนะคะ แล้วผลงานต่อจากนั้นก็มีปีแก้วนางหงส์ มีกรงกรรมนะคะมีรอยเล่มารยาค่ะให้รักพิพากษาพรหมลิขิตนะคะแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ หรือแม้แต่งานแสดงภาพยนตร์นะคะอาจจะยาวนิดนึงค่ะทุกคน <laughs> งานแสดงภาพยนตร์เบลก็ไม่ได้เริ่มต้นที่การเป็นบทนำเลยนะคะพอได้เป็นบทนำเรื่องนั้นก็ไม่ได้ฉายอีกค่ะกว่าจะมาเป็นเอ่อ Congrats My Ex นะคะหรือว่าเรื่องอีเรียมซิ่งแล้วก็บุพเพสันนิวาสสองที่ทุกคนเห็นว่าประสบความสำเร็จค่ะที่เบลเท้าความมาทั้งหมดนะคะสิ่งที่เบลอยากจะบอกทุกคนคืออาชีพของเบลอะ ไม่ได้แตกต่างจากอาชีพของทุกคนเลยค่ะมันไม่ได้มีแต่ความสวยงามนะคะมันมีทั้งความผิดหวังความพยายามมีการฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะมีคำดูถูกมีคำวิจารณ์มีการอดทนรอ ซึ่งตั้งแต่วันแรกที่เบลได้เป็นเด็กฝึกช่องสามจนบุพเพสันนิวาส on air เบลใช้เวลา แปด ปี แล้วจากตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเป็นอาชีพนักแสดงนะคะ เบลใช้เวลาจนถึงวันนี้ที่มาเป็นเบลล่าคนนี้ทั้งหมด สิบสี่ ปีค่ะ เบลไม่ต่างจากทุกคนเลยค่ะทุกคน คนเราไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ก้าวแรกนะคะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะสำเร็จที่ความพยายามครั้งที่ร้อยด้วยซ้ำ บางครั้งความพยายามก็ไม่พอก็ต้องมีโชคด้วยค่ะ แต่เบลเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจ ถ้าเรามุ่งมั่น และเราพร้อมอยู่เสมอค่ะ จุดเปลี่ยนที่เข้ามาในชีวิตเรา เราจะพร้อมคว้ามันทันทีค่ะ อย่าให้คนอื่นมาบอกว่าเราทำไม่ได้ อย่าเอาคำดูถูกหรือว่าการกลั่นแกล้งมาบั่นทอนจิตใจของเราค่ะ แต่ว่าคุณจงใช้พลังนั้นในการขับเคลื่อนตัวคุณ แล้วถ้าวันไหนที่เราได้ลงสนามนะคะ จงวิ่งให้สุดกำลังเลยค่ะ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครค่ะ แต่ว่าเราแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ในสิ่งที่ไม่มีคนมองเห็น ความตั้งใจนั้นมันจะส่องแสงออกมา แล้วมันก็จะเป็นวันของคุณค่ะ